สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ วันนี้พาลูกค้ามาดูรถนะครับ มาเลือกเมืองรถ ครับ ทดสอบได้นะครับ
ไฟได้ตลอด
ลูกค้าบ้านหน้านวลนะครับ หน้านวลตำบลไหนก่อนตำบลเนี่ย
ลามครับ ฮะ
ตำบลไหนก่อนครับ
โขกลามโขกลาม
ตำบลโคกราม
โขกลาม
ตำบลโคกรามอำเภออุทุมพรนะครับ มาเมืองรถนะครับ รถใส่งานนะครับ สตาร์ทเมืองนะครับลองสตาร์ทลองเครื่องฟังเสียงเครื่องเมือง ครับ รถไหมนะครับ บ่ต้องย่าน
โอ้ยคือดับไว้แท้
<laughs> ครับ เป็นรุ่น L50 นะครับ
เจ้าเลือกเพิ่น
เลือกเมืองได้ครับมีหลายคันให้เลือก
แม่เจ้าเสียวย่างยี่ห้อหยังล่ะ
ตัวไหนมึงว่ามันดีกันแล้วมึงก็อยากได้ตัวมึงว่ามันดีตัว
อาคันนี้ก็เอาไปมาติดไว้
มาคันใดก็เลือกเอาเลยครับเดี๋ยวไป
นี่แหละคันนี้แหละ
เอาคันนี้เลยบ่
ไปได้ผู้ใหญ่โอเคบ่ดิคันนี้
ติดป้ายไว้ก็เมื่อส่งรถก็บ่ต้องเข้ามาอีกนะครับก็รอรับรถอยู่บ้านเลย นะครับ
ครบชุดเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม
เบิดครบชุดเลยของบ้านเฮา
ใบมีดผานโตปันเรียบร้อยนะครับพร้อมใส่
เครื่องอัดเฟืองเรียบร้อย
ครับเครื่องอัดเฟือง มีนะครับ
ทั้งหมด18รายการนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราใส่หลังคาให้ทำความสะอาดให้อีกเทื่อนึงเช็คให้อีกเทื่อนึงนะครับจังสิได้ส่งรถ จะเอารถมื้อใดครับเนี่ย
เอาว่าต้นไม่ได้นะครับสิได้ช่วงนี้
มันก็ขึ้นอยู่กับ
บ่โดนบ่โดนเดี๋ยวประมาณอาทิตย์เดียวเท่านั้นล่ะอย่างไร
ทาง นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์ คิดว่าเดี๋ยว
อ๋อ
เพราะว่า
ก็ไปศูนย์ไปจัดการเคลียร์เอกสารหยังเรียบร้อยก็คือเพราะว่าเงิน
มันต้องเกี่ยวว่าออกนะเพราะว่าเขาสิได้เกี่ยวแหละ
นี่มันเข้ามาบัญชีแล้ว
อ๋อ
รอแต่ว่าศูนย์เคลียร์เอกสารนั่นน่ะอันนี้ให้มัน ลงเอกสารให้มันจบก็คือโอเค
ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์น่าจะได้ส่ง นะครับเลือกรถไว้จดหมายเลขไว้ไปวันที่16อ่ะคอยไปลุ้นกันอีกเทื่อนึง
ครับครับ
<laughs> หมายเลขรถหมายเลขเครื่องนะครับ
ครับไปในห้องน้ำตรงนี้เลย
นะครับ รถเขามีให้เลือกหลายคันนะครับ
เดี๋ยวเราผู้ใหญ่ข้างนี้ละหมอเลย
ถ่ายไปเลยครับ serial number นะครับแจ้งชื่อไว้เดี๋ยวเพิ่นมาติดให้มาล้างให้ทำความสะอาดให้ นะครับ วันนี้ได้มาต้อนรับ ลูกค้าทั้งบ้านนานวลนะครับ ตำบลโคกราม อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เป็นมาชม มาเมือง เยี่ยมเยียนเซลล์นำมาเมืองบริษัทนำมีจริงบ่ นะครับ เป็นเซลล์แท้หรือเซลล์ปลอมมันมีตัวตน อยู่ร้านบ่นะครับ อันนี้
ขั้นนั้นบอกไง
นะครับ ก็มาเลือกรถเรียบร้อยนะครับตัวนี้เพิ่นก็นัดอีก2 อาทิตย์มาเอารถนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ คงจะฝาก พ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียง แค่นี้ละกันครับสวัสดีครับ